เทคนิคการใส่สาย PE ของ Cool Zaa นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสาย PE กันลมของนานพร สองศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับผม Cool Zaa ใช้สาย PE สอง อุปกรณ์นะครับผม นี่ถ้าเกิดเรามีหม้อแล้วก็มีฝากระจกแบบนี้มันก็จะมีรูนะครับนี่ แล้วเราก็หา อุปกรณ์ของแม่บ้านมาเพื่อจะเอาสาย PE ไว้ข้างใน แล้วเราก็เอาสาย PE สอดออกรูแล้วก็ปิดฝาไว้ แล้วเราก็หมุน ง่ายๆ เดี๋ยวมาชมพร้อมกันว่า Cool Zaa มาเปลี่ยนสาย PE เนี่ยมันจะง่ายและมันจะแน่นขนาดไหน เพราะปกติเราจะต้องแบบดึงสาย PE ให้แน่นนะครับผมเพื่อเวลาการตีเนี่ยมันจะไม่ได้กินสาย การที่สาย PE มันกินสายหรือว่ามันหนีบกันเนี่ยมันทำให้สายเราขาดได้นะ Cool Zaa ใช้นี่ก็คือเป็นรอกเอนเทเลสนะครับผมส่วนเบ็ดก็จะเป็นเบ็ดมณีโคตรอันนี้ไม่ได้หักนะเป็นเบ็ดเก้าฟุตนะครับผม ด้ามชี้ตายปลายชี้เป็นนะครับผมเบ็ดมณีโคตร Cool Zaa ที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับผม Cool Zaa ถอดออกมันถอดออกได้นะครับ เก้าจุดสอง ฟุตเป็นเบ็ดที่ยาวที่สุดนะของรอกเบสนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสาย PE กันโอเค เพื่อความรวดเร็ว Cool Zaa จะ speed ก็เสร็จแล้วนะครับผมการขึ้นสายนะครับในรอกเอนเทเลสของ Cool Zaa นะครับผมสำหรับสายหนึ่งร้อยเมตร PE สอง ถือว่าพอดีนะ นะครับผมไม่ทำให้สาย PE อ้วกนะครับภาษาเราเรียกว่าอ้วกก็คือเยอะเกินนะครับ ถือว่าพอดีนะครับแล้ว Cool Zaa ก็จะมาร้อยไกด์แล้วก็มัดสายหน้านะครับผมโอเคนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนำมาแชร์จริงๆแล้ว Cool Zaa ก็ได้ความรู้แบบนี้มาจาก YouTube ดูมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาถ่ายทอดและส่งต่อถือว่าโอเคนะนะครับเนี่ย ฝาหม้อนะครับผมของแม่บ้านแล้วก็ อุปกรณ์ง่ายๆเลยนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปหา ดินสอหรือว่าหาอะไรมาเสียบรูนะครับผม สำหรับสาย PE ของนานพรนะครับผมนี่หนึ่งร้อยเมตรนะครับผม ถ้าเกิดใครอยากสั่งก็ทักไปที่เพจนพพรสองศูนย์ศูนย์เจ็ดสามารถสั่งได้ที่เพจนะครับทาง Facebook นะครับหรือ TikTok นานพรไปกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับผมที่ Cool Zaa ซื้อมานี้นะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นในการแถมกระดี่กันลมนี่นะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสายกันลมนะครับพร้อมกระดี่กันลมไม่รู้ว่าโปรโมชั่นนี้หมดหรือยังต้องรีบเลยนะนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ Cool Zaa จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันที่เขื่อนทรงเต่าจังหวัดสกลนครเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ แพ้ชนะไม่สำคัญสำคัญที่มิตรภาพที่เราจะได้ไปเจอกันพบปะสำหรับชาวตกปลานะครับผมทุกท่านที่มาร่วมแข่งขันงานนี้นะครับผมแล้วพบกันครับผมที่เขื่อนทรงเต่าจังหวัดสกลนครขอบคุณครับ